ในสองชุดนี้นะครับสองชุดนี้นะครับ เลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ชุดที่ไม่มีนะครับตัวเลขที่ไม่มีครับผมจะมาจับกับชุดเลขชนนะครับ ศูนย์ถึงเก้ามีตัวไหนบ้างนะครับที่ไม่มีในชุดด้านบนนะครับ ก็เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองมีนะครับเลขสามมีนะครับ เลขสี่นะครับผมไม่มีนะครับก็จะมาเขียนไว้ด้านล่างนะครับ มีเลขสี่นะครับ ห้านะครับ เลขหกนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขแปดนะครับผม ก็เลขเก้าก็มีนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ชุดที่ไม่ชนนะครับก็จะเป็น ชุดนะครับสองตัวนะครับชุดเดียวนะครับก็ เป็นชุดเดียวนะครับ แล้วก็จะนำไปเขียนไว้ที่หลังนะครับ ตอนนี้เรามาดูชุดที่ชนก่อนนะครับจำประกบนะครับชุดที่ชนนะครับ